สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะก็เข้าสู่หน้าฝนกันแล้วนะคะ แต่ว่าในช่วงหน้าฝนนั้นก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ตามมาด้วยเป็นของแถมนะคะ นั่นก็คือเจ้างูนั่นเองค่ะ ซึ่งงูนั้นนะคะ คุณผู้ชมก็มีทั้งที่มีพิษแล้วก็ไม่มีพิษค่ะ แล้วถ้าเราเจองูจะต้องปฏิบัติตัวยังไงมั่งวันนี้นะคะกู๊ดพาคุณผู้ชมมาหาความรู้ที่นี่เลยค่ะ สวนงูสถานเสาวภาสภากาชาดไทยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปถามผู้เชี่ยวชาญกันเลยนะคะ ว่าถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้น เราจะต้องทำยังไงกันบ้างค่ะ ที่สวนงูสถานเสาวภาสภากาชาดไทยนั้น เปิดให้บริการสำหรับประชาชนนักท่องเที่ยวหน่วยงานราชการต่างๆ โดยเน้นการให้บริการด้านวิชาการเกี่ยวกับเรื่องงูงูทั้งหลายค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และทำให้เราสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ นอกจากจะมาดูเพื่อความสนุกแล้วก็มาหาความรู้ด้วยนะคะ ก็เลยต้องมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญของที่นี่ค่ะ นั่นก็คือคุณหมอลาวัลย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือให้ความรู้ประชาชนทั่วไป
ค่ะ
คนไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศเกี่ยวกับชนิดของงู ความเป็นพิษของงูชนิดต่างๆ แล้วก็เราใช้ประโยชน์จากงูอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างอย่างสถาบันของเราสถานเสาวภาสภากาชาดไทยเนี่ยเราก็ใช้ประโยชน์จากพิษงูเพื่อการผลิตเซรุ่มค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะใช้เลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวตามคุณหมอเข้าไปเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะ สัตวแพทย์หญิง ดรลาวัลย์จันโฮม หัวหน้าสวนงู ก็กำลังพาคุณผู้ชมบริเวณรอบๆค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เป็นการจัดแสดงงูในบ่อค่ะ ซึ่งก็มีงูอยู่มากมายหลากหลายชนิดเลยนะคะ ซึ่งสามารถพบเห็นได้ทั้งในประเทศของเราเองแล้วก็ในต่างประเทศค่ะ ซึ่งงูในบริเวณนี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะเป็นงูที่ไม่มีพิษค่ะ
ก็ยกตัวอย่างอย่างในบ่อเนี่ยจะเป็นงูไม่มีพิษของประเทศไทยเป็นหลัก
ค่ะ อ๋อค่ะ
เช่นงูทางมะพร้าว ในกรงที่เป็นตู้กระจกต่างๆที่อยู่รอบเนี่ยจะเป็นงูต่างประเทศที่ได้รับการบริจาคมา
อย่างน้องตัวเขียวเนี่ยคือ
ค่ะ
Green Tea Python ใช่ไหมคะ
Green Tree Python ก็เป็นพบทางประเทศอินโดนีเซียเป็นหลักค่ะ
และเจ้างูตัวนี้ค่ะ คุณผู้ชมคุณหมอบอกว่าเป็นงูที่มีความพิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะปกติเนี่ยงูจะออกลูกเป็นไข่ใช่ไหมคะ แต่ว่าเจ้าบัวคอนสตริกเตอร์ค่ะ ออกลูกเป็นตัวค่ะ
ค่ะก็เป็นงูต่างประเทศอีกชนิดหนึ่งที่คนไทยนิยมนำมาเลี้ยง ป้ายให้ความรู้ของของสวนงูเนี่ยก็จะดูเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นงูไม่มีพิษหากินกลางคืน
ค่ะ
พื้นที่อาศัยอยู่ตามที่ลุ่มแล้วก็ออกลูกเป็นตัวอะไรแบบนี้ค่ะเขาจะอาศัยการรัดเหยื่อค่อยๆเริ่มกลืนทั้งตัว
อ๋อ ออกลูกเป็นตัวอ๋อ ค่ะค่ะ
ไม่ว่างูไม่มีพิษหรืองูมีพิษเนี่ย
แล้วงูที่มีพิษอะค่ะคุณหมอ มันกินพิษตัวเองไปมันไม่เป็นไรหรอ
เขาจะมี ระบบต้านทานพิษของเขา เขาจะใช้พิษเพื่อช่วยในการย่อยเหยื่อด้วย ใน สองร้อย กว่าชนิดของงูทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยประมาณแค่ หกสิบ ชนิดที่เป็นงูพิษ งูพิษที่เป็นหลักๆเลยเนี่ยกัดแล้วมีอาการถึงชีวิตต้องไปพบแพทย์ ก็คือมีประมาณ สิบ กว่าชนิดเองอันในตู้นี้ในในบ่อนี้คืองูสิงหางลาย
อืม
ซึ่งคนไทยหรือคนทั่วไปเนี่ยมักจะเข้าใจผิดว่าเป็นงูมีพิษ
เราจะแยกยังไงคะคุณหมอ
หัวหัวเขาจะเรียวยาวที่หางเนี่ยจะเป็นลายเป็นบ้างๆอันนี้งูสิงหางลายแต่หัวก็คือมันจะมีเกล็ดที่หัวที่เป็นจุดสังเกตนะคะว่าในจงอางจะมีเกล็ดใหญ่ในบ่อนี้เป็นงูน้ำจะเป็นงูเขี้ยวพิษหลังที่ไม่อันตราย
อืม อืม งั้นโซนนี้ไม่มีพิษโซนต่อไปก็เป็นโซนงูพิษใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
และตอนนี้ค่ะเราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งค่ะที่มีความสำคัญไม่แพ้กันค่ะตรงนี้ก็คือตึกสี่มะเสงค่ะที่นี่ล่ะค่ะคุณผู้ชมจะมีงูอยู่หลายชนิดมากเลยค่ะซึ่งมีทั้งแบบที่มีพิษไม่มีพิษแล้วก็ที่มีพิษน้อยนั่นเองค่ะเจ้างูแต่ละชนิดนั้นจะมีอันตรายมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
เอ๊ะเราจะแยกงูมีพิษที่สำคัญได้ยังไงให้จดจำลักษณะของงูมีพิษดีกว่าเพราะว่าหลักๆมันมีไม่กี่ชนิดเองยกตัวอย่างอย่างงูสามเหลี่ยมเนี่ยจะไม่มีงูพิษชนิดไหนสีนี้เป็นปล้องดำสลับเหลืองเท่าๆกันแล้วก็ควันเป็นรอบวงรอบไปที่ท้องด้วยหัวก็จะเป็นทู่ๆหางทู่ๆยกตัวอย่างอย่างตัวนี้คืองูจงอาง
ใช่ค่ะ อืม งูจงอาง อันนี้คือเขาใช้ลิ้นเพื่อเป็นการสัมผัสดมกลิ่น
ดมกลิ่น ค่ะด้านนอกที่เราดูในบ่อเป็นงูสิงหางลายที่เราบอกว่ามักจะสับสนกับงูจงอางอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่มันคล้ายกันมากค่ะ
ที่เมื่อกี้หมอบอกว่าให้ดูเกล็ดก็คือเกล็ดท้ายทอยเขาหนึ่งคู่เห็นไหมคะ
ค่ะ
ของงูจงอางจะมีหนึ่งหนึ่งคู่ที่ท้ายทอย
อื
ที่เป็นลักษณะเฉพาะของจงอางงูเห่าพ่นพิษสีทองพบเฉพาะทางภาคใต้เท่านั้น
ม ค่ะ
สีสันเขาก็จะเป็นน้ำตาลอมเหลืองหรือบางตัวอาจจะเป็นสีออกเหลืองชัดกว่านี้หน่อยก็แผ่แม่เบี้ยได้อันลักษณะการแผ่แม่เบี้ยที่บอกว่าจะต่างจากงูไม่มีพิษที่แค่ยกหัวก็คือเขาจะแผ่กลาง
ค่ะ จะ บานออก
บานออกเขี้ยวเขาจะอยู่ด้านใน
จะรู้ต่อเมื่อโดนกัดแล้ว
แล้วก็มี ใช่จะมีเหงือกหุ้มอยู่อีกทีนึง
และนี่ค่ะงูเขียวหางไหม้ค่ะซึ่งคุณหมอบอกว่าเราจะพบเห็นได้มากในบริเวณภาคกลางแล้วก็กรุงเทพ
สองชนิดนี้คืองูเขียวไหม้ท้องเหลืองแล้วก็งูเขียวไหม้ตาโตซึ่งเป็นชนิดที่ออกลูกเป็นตัวอันนี้เป็นงูเห่าไทยที
นี่ ที่เราเห็นบอ่กว่าจะมีดอกจันอยู่ที่หลังศีรษะ
อ่าใช่เป็น เป็นลักษณะดอกจันเป็นวงที่เป็นลักษณะเฉพาะของงูชนิดนี้เลยแล้วก็เป็นชนิดที่กัดแล้วอัตราการเสียชีวิตสูงแล้วก็อัตราการเสียชีวิตเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเกิดจาก งูเห่ามากที่สุด
สมมติว่าถ้ามีงูเข้าไปในบ้านอย่างนี้ค่ะคุณหมอคุณหมอมีคำแนะนำยังไงคะ
ค่ะ บางทีอุปกรณ์ง่ายๆในบ้านเนี่ย
อืม
อย่างไม้กวาดกับที่โกยผง ถ้างูตัวไม่ใหญ่มากนะคะกวาดเข้าแล้วก็กดไว้ก่อนก่อนทำอย่างนั้นเนี่ยหาภาชนะที่มีฝาปิดเตรียมไว้ก่อนแต่ถ้าเรากลัวแต่ถ้ากลัวนี้อาจจะหาอะไรครอบหรือคลุมไว้
เข้าเลย อ๋อคนที่กลัวก็คงวิ่งไปแล้ว ค่ะ
ถ้าถ้าสามารถทำได้นะ หรือว่าจำกัดพื้นที่เขาไว้
อืม
แล้วก็ไปตามคนที่เขามีความชำนาญมาช่วย
อืมอย่างนั้น
ค่ะ ที่กรุงเทพถ้าจะเจองูมีพิษที่หลักๆสำคัญเลยก็คืองูเห่าไทย
หนูเคยเจอ
งูเขียวหางไหมอะไรแบบนี้จะเจอค่ะ
หนูเคยเจอคุณหมองูเห่าไทยอ่ะหนูเจอเป็นลูกตัวเล็กๆ
ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะมีการจัดแสดงรีดพิษงูทุกวันที่นี่จันทร์ถึงศุกร์ สิบเอ็ดโมงเนี่ยค่ะ ใกล้เวลาละ
พอดีเวลาเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
จะพาไปดู ค่ะ เห็นไหมมันเริ่มแผ่แม่เบี้ยมันก็จะกาง
เวลาเขาแผ่จับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะมาให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วอยากให้คุณหมอช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านในเรื่องของงู
คนทั่วไปสนใจที่จะเข้าชมสวนงูของเรานะคะ สวนงูสถานเสาวภาก็เปิดทำการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุด จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะมีการแสดงสองรอบ รอบ สิบเอ็ดโมงจะเป็นการแสดงรีดพิษ แล้วก็รอบบ่ายสองครึ่งเป็นการแสดงจับงูให้เรียนรู้ชนิดงูต่างๆ ทีนี้ในวันหยุดหรือวันหยุดราชการเนี่ยจะเปิดแค่ครึ่งวันเช้า เก้าโมงครึ่งถึงบ่ายโมงค่ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจของน้องงูเหมือนกับกู๊ดก็สามารถมาได้ที่นี่ค่ะทุกวันสวนงูสถานเสาวภาสภากาชาดไทยค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะหมดเวลาของการท่องเที่ยวแล้วค่ะเรามีเมนูอร่อยๆรออยู่ค่ะช่วงหน้าไปเข้าครัวกันค่ะ